และคลิปนี้น้องเตงก็สิพาทุกคนมาเบิ่งความน่าฮักของคนไทย ในการเซาเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาปีละสองเทื่อ และก็สิพาทุกคนมาเบิ่งรถเกี่ยวข้าวที่ทันสมัยแฮง นี่เป็นครั้งแรกของการได้เจอเจ้าของไฮ่นานั่นเอง สิเป็นแนวใด เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนำกันเลยเจ้า
หนูโชคดีมาก คิดถูกแล้วที่เดินลงมา เพราะว่าหนูกำลังเจอเพิ่นเก็บเกี่ยวข้าวพอดีเลย อ้าย มาเจอเพิ่นกำลังเกี่ยวข้าว ไปเบิ่งกัน มันเริ่มมืดแล้วเด้ ตอนนี้เวลาจักโมงแล้ว ตอนนี้เวลาประมาณ 18 โมง 27 ค่ะ ไป เดี๋ยวเฮาไปลุยกัน ไปเบิ่งกัน ก็คือเพิ่นกำลังเกี่ยวข้าว เห็นรถสองคันพุ้นน่ะ เห็นบ่ แถวนี้เพิ่นเกี่ยวแล้วแล้ว แต่ว่ามันยังมีอีกอัน อยู่แถวพุ้น ไป เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่ง โอ้ เพิ่นกำลัง อ้าว โชคดีแท้วะ องเตงโชคดีแฮง โอ้ ดีแล้วที่ย่างลงมานี่นะ องเตงได้เห็นมาเบิ่งเพิ่นมาเก็บเกี่ยวข้าว โอ้ เพิ่นเก็บเกี่ยวเป็นระเบียบเนาะ เห็นบ่ เพิ่นเก็บเกี่ยวข้าวเป็นระเบียบแฮงเด้นี่ แม่นแบบ เป็นตาไปอยู่บ้าน <laughs> เป็นตาไปอยู่เฮือนเนาะ ดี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  นกก็หลายเนาะ แบบเพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วนกก็มากินซี้นะ แต่ว่าช่วงแบบว่าเพิ่นปล่อยน้ำเข้าแม่นบ่ ช่วงนั้นนกยางก็สิหลายหลาย แม่น ช่วงนั้นนกยางจะหลายขนาด เพราะว่านกยางมันสิมาหากินพวกปลาซี้นะ ว้าว ดูดูดู ป้า ไป โอ้ย ย่างซั่วสิฮอดนี่ เพิ่นหนีแล้วบ่จัก พอดีย่างฮอดปุ๊บ พอดีเพิ่นแล้วปั๊บ <laughs> ตลก ว้าว แถวนี้ข้าวยังบ่ทันเป็นเกี่ยว แต่ว่ามันสิเป็นบางไร่ซื่อๆ แต่ว่าคนไทยนี่เวลาเพิ่นเฮ็ดนาเนาะ เพิ่นจะเฮ็ดเป็นแบบว่า เป็นที่กว้างๆ แบบเป็นไฮ่นาตะกร้าแบบกว้างๆ ซี้นะ แต่ถ้าแบบเป็นบ้านน้องตุ๊กหั้น ส่วนหลายเพิ่นจะเฮ็ดแบบเป็นคั่นเป็นคั่น เพราะว่ามันสิได้แบบมีน้ำไว แม่น เพราะว่าถ้าเฮ็ดกว้างๆ ซี้นะ เพราะว่าน้องเตงอาศัยเฮ็ดนาปี อาศัยน้ำฝนเฮ็ดนาแม่นบ่ เพิ่นจะต้องแบบเฮ็ดเป็นคั่นเป็นคั่น คั่นไฮ่คั่นนาแบบมันหลายคั่นหั้นนะ แต่ว่าอยู่ไทยนี่แบบน้ำมันหาง่ายนะ ส่วนหลายแบบเพิ่นน้ำแบบน้ำคลอง ปล่อยน้ำคลอง ดูดน้ำคลองมาซี้นะ แล้วก็เฮ็ดนาตลอดปี คือนาหอนี่เพิ่นเฮ็ดนาตลอดปีเลย เฮ็ดนาตลอด เพิ่นเกี่ยวแล้วจักหน่อยเพิ่นก็เตรียมปลูกข้าวใหม่แหละนี่ เกี่ยวปลูก เกี่ยวปลูก ดีอยู่ดอก เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดนาของเพิ่นหั้นบ่ได้แบบว่าแป๊บๆ แป๊บเดียว เพราะว่าแค่เฮามีเงินแล้วก็จ้างรถอีหยังมาเฮ็ดแล้วก็ได้ซี้นะ มันก็ลดค่าแฮง ลดแฮง ลดเมื่อย ลดเฮา มันช่วยแบ่งเบาภาระในตัวเฮาอะนะ แม่น ร่างกายเฮาก็จะบ่เมื่อย แค่เฮาหาเงินแล้วก็มาจ้างเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา ได้กินข้าว ได้ขายพร้อมซี้นะ แต่ข้าวก็งามเด้นี่ ข้าวงามขนาด แต่ว่าข้าวนี่แบบ อู้ ข้าวแบบได้ฮวงก็หลาย ได้ใบข้าวก็หลาย งามเนาะ โอ้แม่ ให้เบิ่ง สะออนเนาะ เป็นตาสะออนขนาดข้าวเพิ่นน่ะ หมอน้องตุ๊กเอ้ยนี่ เห็นบ่ หออยู่แถวพุ้น ย่างมาไกลเติบ เริ่มหอบแล้วนี่ ยุงก็หลายแถวนี้ ข้าวแบบเต็มฮวงเต็มเม็ดดีขนาดเนาะ ເນ່ຍ ເພິ່ນໃຊ້ແບບນ້ຳຄອງອີ່ຫຍັງເຮັດໄປ. ແຕ່ກ່ອນມີລົດອີແຕນຢູ່ນີ້ໄດ໋ ໄປໃສລະ ບໍ່ຮູ້ຄືກັນ. ໂອ້ ໄປເຈີ ເພິ່ນກຳລັງເຮັດຫຍັງ? ຕົ້ນກ້ວຍ ຕົ້ນກ້ວຍນີ້ມັນຊິມີອີ່ຫຍັງເກາະ ຕົ້ນກ້ວຍນີ້ມັນກໍຊິມີ ແຕ່ກ່ອນມັນມີໝາກໄລ່ໂຕນົກອີ່ຫຍັງຫັ້ນນະ ໄລ່ນົກມາກິນເຂົ້າອະ ໝາກຕຸ່ມແຕ້ມ ຕຸ່ມແຕ້ມ. ປ້າ ບັນຍາກາດດີຂະໜາດ. ອັນນີ້ນ້ຳແບບເຮັດໄຮ່ເຮັດນາເພິ່ນເດ້ນີ້. ວ້າວ. ໄປ ອູ້ ແຖວນີ້ເຂົ້າລົ້ມ. ປ້າ ເສຍດາຍເນາະ. ແຖວນີ້ເຂົ້າຄືລົ້ມແນວນີ້ວະ ລົ້ມເປັນເວິງເລີຍ.
เห็นมันขุดอยู่ตรงนั้น โคน
โอ้ย
หนูเป็นเจ้าหน้าที่หรือเป็นนิสิต
หนูเป็นนิสิตค่ะ
เรียนคณะอะไร
คณะมนุษย์ค่ะ
เอกอะไร
ภาษาค่ะ
ภาษา
ใช่ค่ะ โอ้โห
อีก 5 ปี 10 ปีข้างหน้าอาจจะไม่ได้เห็น <laughs> ข้าวพวกนี้แล้วมั้งเนี่ย ทั้งรถไฟความเร็วสูง ทั้งทางด่วนผ่าน
อันนี้ไร่นาของคุณป้าเหรอคะ
เช่าเหรอจ๊ะ
เช่าใช่ไหมคะ
เช่าทำเนี่ย แต่เมื่อก่อน มจร เมื่อก่อนจะเป็นแบบนี้นะ
เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ เป็นที่ไร่ที่นาใช่ไหมคะ
20 กว่าปีที่แล้วนะ
อ๋อ
แต่มาช่วงนั้นเป็นนิสิตอยู่ปี 4 มาดูแต่
อาจารย์อยู่
อะไรนะ
อยู่ตรงนี้มากี่ปี
อาตมาเห็นที่นี่มาตั้งแต่เริ่มสร้าง
ອັນນີ້ເພິ່ນເຊົ່າ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນເຊົ່າ. ດຽວເຕັງຊິຍ່າງ เท่จัง ລົດກ່ຽວເຂົ້ານີ້ເທ່ແຮງ ແບບມີແສງໄຟ ມີແສງໄຟແບບລະຍິບລະຍັບ. ສົງໄສຂີ້ແນ່ເລີຍ. ວ້າວ ດຽວເຕັງຊິຍ່າງໄປເບິ່ງແຖວພຸ້ນນະ ເບິ່ງແຖວເພິ່ນກ່ຽວ ແລ້ວເພິ່ນຊິໂອ້ມມາທາງນີ້ບໍ່. ຍຸງກັດຂານະ. ແທ້ຈິງກະໂປງບໍ່ໄດ້ສັ້ນດອກ ແຕ່ວ່າເມື່ອກີ້ຫົວມັນຂຶ້ນ. ເອົາ ອີກຄັນໜຶ່ງໄປໃສລະ? ເຫັນແຕ່ຄັນດຽວ ຄືຍັງມີສອງຄັນ ຄືເຫັນແຕ່ຄັນດຽວອະ? ໂນ່ ລົດກ່ຽວເຂົ້າແບບໄຟວິບໆວັບໆ ບາລອງມາແລງ. ແທ້ຈິງຄັນເຕັງຍ່າງໄປສຸດນີ້ນະ ມັນກໍຊິເປັນທາງອອກເລີຍເດ້ ທາງອອກເປັນຖະໜົນເລີຍ ມັນເປັນທາງອອກເປັນຖະໜົນເລີຍ. ວ້າວ ງາມແທ້.
ງາມຂະໜາດເລີຍ. ປານໃດລົດເພິ່ນຊິອັນນັ້ນນະ ເພິ່ນຊິກັບແລ້ວບໍ່ຫັ້ນນະ? ເພິ່ນບອກໃຫ້ແລ້ວກ່ອນບໍ່? ອຸດສ່າຍ່າງມາຮອດແລ້ວ ບໍ່ວ່າເດ້ ຊິບໍ່ໄດ້ຖ່າຍ ບໍ່ເຫັນຊ້ຳ. ไอ้เราก็อยากเห็นเนาะ ไอ้เราก็อยากใกล้ชิดเนาะ แต่ยุงโคตรหลายเลย อาเบเด แต่ก่อนน้ำคลองไงทุกคน แต่ก่อนนี่มีน้ำเลย แต่ว่าบ่เห็นน้ำละ บ่เห็นน้ำ มันแห้ง ເພິ່ນຍັງບໍ່ໄດ້ປ່ອຍເຂົ້າ ມັນຕ້ອງປ່ອຍແບບນ້ຳຄອງຢູ່ຝັ່ງພຸ້ນນະ ມັນຝັ່ງຕົງຂ້າມມັນຊິເປັນນ້ຳຄອງແມ່ນບໍ່? ປ່ອຍເຂົ້າມາ ຕຸດໆໆໆ ປ່ອຍເຂົ້າມາ ແລ້ວກະຈາກນັ້ນກະ ອັນນີ້ ປ່ອຍນ້ຳແລ້ວກະໃສ່ນາ ປ່ອຍນ້ຳໃສ່ນານ້ອງແນ່ ໃຫຍ່ ເອີຍ ຍາວ ຍາວ ຈັງຫວະຍາວໆ ຈັງຫວະຍາວໆ ເດີດັງເດີ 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 ຕືດ ຕືດ ຕືດ. ບັນຍາກາດດີເນາະ ນາເພິ່ນເຊົ່າ ໂອ້ ວ້າວ ດີ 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 ດີ. ໂອ້ ຊິໄດ້ເຫັນຢູ່ບໍ່ເນາະ? ຄືຊົງຊິບໍ່ໄດ້ເຫັນດອກ ຢູ່ບັກໄກໆພຸ້ນນະ. ໂອ້ ແຕ່ວ່າແປັບດຽວໜຶ່ງເນາະ ຖ້າແມ່ນເຮົາກ່ຽວເອງມານີ້ທຸກຄົນ ນີ້ນະ ຖ້າສົມມຸດວ່າເຮົາໃຊ້ມືກ່ຽວເອງຫັ້ນນະ ໃຊ້ເວລາປະມານ <laughs> ແຄ່ເທື່ອດຽວນີ້ນະ ໃຊ້ເວລາປະມານ <laughs> ຄັນປະມານ 10 ຄົນນີ້ກໍໃຊ້ເວລາ 10 ມື້ພຸ້ນແຫຼະ ຄືຊິດົນຢູ່ດອກເບິ່ງຊົງຫຍັງ ເພາະມັນກວ້າງມັນໃຫຍ່ ຖ້າແບບມີລົດນີ້ນະ ລົດໄປກັບໄປກັບມາແປັບດຽວແລ້ວກໍແລ້ວ ມັນໃຊ້ເວລາແປັບດຽວ. ເມື່ອກີ້ເຫັນພະອາຈານເພິ່ນບອກວ່າ ແຕ່ກ່ອນນີ້ ໂອ້ ຕົວຫຍັງ ຕົວໜູ ແຕ່ກ່ອນນີ້ເຂົາຈະ ອາຈານພະອາຈານບອກວ່າ ແຕ່ກ່ອນນີ້ກໍເປັນທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາແຫຼະ ເຂດ ຢູ່ ມຈລ ເຮົາອີ່ຫຍັງຊີ້ນະ ແລ້ວແບບຈັ່ງໄດ້ມາສ້າງເປັນ ມ. ຊີ້ນະ ກໍເປັນທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາກ່ອນຊີ້ນະ ເພາະວ່າຮອບໆນີ້ກໍເປັນທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາເດ້ ຄັນເວົ້າງ່າຍໆກໍຄືແບບ ມຈລ ແບບມາຢູ່ແບບແຖວໆກາງທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາຊີ້ນະເນາະ. ຄັນຢູ່ແບບນີ້ໃຜກໍຕ້ອງຄິດຮອດບ້ານແຫຼະ ເພາະວ່າມັນຕິດທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາ. ນີ້ໄງ ລົດມາແລ້ວ ມັນເປັນປະມານວ່າ ສີສັນແບບໂຄດງາມເລີຍ ມີສີຟ້າລະຍິບລະຍັບເປັນແສງ. ນ້ອງເຕັກຕ້ອງໃຊ້ໂທລະສັບຊູມອະ ມັນຈັ່ງເຫັນ. ນີ້ ມັນຈະເປັນສີຟ້າປະມານນັ້ນແຫຼະ ເຫັນບໍ່? ເຫັນໄໝຄະ? ດູ ຍຸງກໍຫຼາຍເນາະ. ນ້ອງເຕັກຊິໄດ້ກັບຫ້ອງແລ້ວແຫຼະ ມັນເລີ່ມມືດແລ້ວ. ວ້າວ ນີ້ ໄປ ເຕັກຊິຍ່າງກັບລະ. ອູ້ ແຕ່ງາມອີ່ຫຼີ ລົດກ່ຽວເຂົ້າ ກ່ຽວແບບມີຄົນຂັບຜູ້ໜຶ່ງ ແລ້ວກໍມີຄົນຢູ່ຂ້າງຫຼັງຜູ້ໜຶ່ງ ກ່ຽວແປັບດຽວເນາະ. ໂອ້ ຍັງເອົາໄປໄວ້ບ້ານຢູ່ດອກ ເປັນແນວນີ້.
ຍ່າງກັບແລ້ວຄ່ະ. อุ้ย เจอ ດຽວຊິຖາມປ້າເພິ່ນວ່າ ດຽວຖ້າແລ້ວນີ້ປ້າເພິ່ນຊິເຮັດອີກບໍ່? ດຽວຖາມປ້າເພິ່ນວ່າ ຖ້າແບບອັນນີ້ແລ້ວນະ ປ້າເຮັດອີກບໍ່? ໂອ້ ຍຸງຫຼາຍກໍ ຫຼາຍໆ. ຍ່າງກັບລະ ຍ່າງມາເບິ່ງບ່ອນໜຶ່ງດອກ ເພາະວ່າແບບເພິ່ນກໍແບບເກັບກ່ຽວຫຍັງຊີ້ນະ. เดี๋ยวถามป้ากันเด้อว่า นาทั้งหมดนี่คือป้าเช่าทั้งหมดเลยไหม หรือว่าแล้วป้าจะทำต่ออีก ดูกัน เดี๋ยวถาม โอเค ถึงละ ป้าคะ อันนี้หนูขออนุญาตถามได้ไหมคะ อันนี้คุณป้าเช่าทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่จ้า
โอ้ แล้วปีหนึ่งทำประมาณกี่ครั้งคะ
สองลูก
สองครั้งใช่ไหมคะ สองครั้งต่อปี อ๋อ แล้วประมาณกี่เดือนคะ ถึงเก็บเกี่ยว
4 เดือน
4 เดือนใช่ไหมคะ อ๋อ ใช้น้ำคลองจากฝั่งโน้น ใช่ อ๋อ แล้วถ้าอันนี้เสร็จก็เริ่มปลูกใหม่อีกรอบ
ใช่ ประมาณเมษา
เดือนเมษาใช่ไหมคะ ก็ปลูกอีกรอบใช่ไหมคะ แล้วแต่ละปีนี่ได้ผลผลิตเยอะไหมคะ
ปีนี้ได้เยอะอยู่
เยอะอยู่ใช่ไหมคะ อ๋อ แล้วป้าเป็นคนที่นี่แถวนี้เหรอคะ
ป้าอยู่บ้านแพน
บ้านแพน
จ้ะ
หนูไม่รู้
หนูไม่รู้
ใช่ค่ะ หนูไม่รู้
อำเภอเสนา
อำเภอเสนาค่ะ
คนจังหวัดเดียวกันแต่คนละอำเภอ ตรงนี้เขาขึ้นอยู่กับอำเภอวังน้อย
อ๋อ คนละอำเภอแต่อยู่ในจังหวัดเดียวกัน อ๋อ
แล้วหนูจะคนที่ไหนลูก
ให้เดาค่ะว่าหนูเป็นคนที่ไหน
คนเหนือเหรอ
หนูเหรอคะ
<laughs>
หนูเป็นคนทางฝั่งลาวค่ะ
อ้าวเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วจริงๆ เป็นคนไทยหรือคน
หนูเป็นคนลาวค่ะ
คนลาวเหรอ
ใช่ค่ะ
สวย
ขอบคุณค่ะ
พูดชัด
ใช่ไหมคะ
คิดว่าเป็นคนไทย
อ๋อ <laughs> ส่วนมากคนจะคิดว่าเป็นคนไทยค่ะ
ใช่ หน้าตาน่ารักเหมือนคนไทย
โอ้โห <laughs> ขอบคุณค่ะ อันนี้จะกลับแล้วใช่ไหมคะ หรือว่ารอให้เสร็จก่อน
กลับเถอะลูก มืดแล้ว
ยุงเยอะเนาะ เดี๋ยวมืดแล้ว ขอบคุณมากๆ นะคะ
จ้า จ้า
ไปละ
ถ้าจะเที่ยวเดินมากลางวัน ให้ไว ให้ไวกว่านี้ ยุงมันเยอะ
ค่ะ ค่ะ ตอนแรกแค่ลงมาเดินเล่น แต่ไม่คิดว่าจะได้เห็นตรงนี้ค่ะ ก็เลยเดินมาเลยค่ะ ใช่ พรุ่งนี้มาอีกใช่ไหมคะตรงนี้
เกี่ยวคืนนี้เสร็จแล้ว
อ๋อ เกี่ยว อ๋อ เกี่ยวคืน
ตรงนี้ประมาณวันเสาร์อาทิตย์เกี่ยวตรงนี้ใหม่
เสาร์อาทิตย์เกี่ยวตรงนี้ใช่ไหมคะ เสาร์อาทิตย์หน้าใช่ไหมคะ
ที่จะถึง
โอเค เดี๋ยวหนูมารอถ่ายนะคะ
จ้า จ้า
ขอบคุณค่ะ นี่ โอ้ คุณป้าน่ารัก เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวหนูจะมาถ่าย เดี๋ยวประมาณอาทิตย์หน้านะคะ เอ้ย ทำไมคนถึงคิดว่าหนูเป็นคนเหนือเนี่ย อันนี้หนูไม่ได้ยอตัวเองนะ แต่ว่าคนส่วนมากอะจะคิดว่าหนูอะเป็นคนเหนือ <laughs> เพราะว่าคือเวลาไลฟ์สดในติ๊กต็อกหรือว่าไลฟ์สดเงี้ย เวลาพูดภาษาลาวใช่ไหมคะ แล้วคนที่แบบไม่ได้รู้จักน้องตุ๊กมาก่อนอะ แล้วแบบมาเห็นผ่านๆเงี้ย ก็จะหาว่าเป็นคนเหนือเหรอครับ อะไรประมาณนี้ เพราะว่าเวลาที่ตุ๊กพูดภาษาลาว ตุ๊กจะใช้คำว่าเจ้า เจ้าลงท้าย เพราะว่ามันเป็นคำที่สุภาพในลาวใช่ไหมคะ แล้วคนก็จะคิดว่า เออ ตุ๊กตาเป็นคนเหนือเหรอ เออ หนูเป็นคนเหนือเหรอ อย่างเงี้ย แต่ความจริงเป็นสาวลาวทางภาคกลางอย่างเงี้ยค่ะ จะติดไปออกทางภาคเหนือของลาว ใช่ค่ะ เห็นคุณป้าบอกว่า โอ้ เกี่ยวทั้งคืนเลยเด้น่ะ แสดงว่าไม่ธรรมดา คือเห็นบ่ ไฮ่เฮอที่เพิ่นเกี่ยวอยู่หั่นน่ะ เพิ่นว่าสิเกี่ยวเบิดคืนเลย เกี่ยวให้มันแล้ว แล้วกะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจั่งสิมาเกี่ยวอันนี้ อาทิตย์หน้ามาเกี่ยวตัวนี้ แล้วก็มาเกี่ยวฝั่งนี้แน่นอน ชัวร์ ไฮ่ตัวเขามาตัวแรกหั่นน่ะ พู้นแหละ แต่ป้าเพิ่นบอกว่า หนูรีบกลับเถอะ มันเริ่มมืดแล้ว ว่าซั่น <laughs> หนูก็เลยฟ้าวกลับนะคะนี่ อู้ ดีใจลงมาแบบได้มาเห็นแบบนี้นะ หนูชอบดูอะไรแบบนี้ค่ะ หนูชอบดูเกี่ยวกับต้นข้าว เพราะหนูชอบต้นข้าวมาก เดี๋ยวหนูเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ดีกว่า เดี๋ยว FC จะหาว่าอันนี้แฟนน้องตุ๊ก <laughs> อู้ ติ๊กต็อกแจ้งเตือน อา อี อา อา อี เอ อา อี อา ถ่ายตรงนี้มันดู อู้ รูปตรงนี้สวยเนาะ เดี๋ยวถ่ายรูปเก็บไว้ไหมคะ รูปโปรกล้องหนูค่อนข้างที่จะมัวๆ ยุงเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวป้าเพิ่นบอกว่าประมาณเดือนเมษา เห็นป้าเพิ่นบอกว่าประมาณเดือนเมษา ป้าก็จะเริ่มที่จะทำอีกรอบ ปีหนึ่งทำสองครั้ง ครั้งละ 4 เดือนก็เก็บเกี่ยว 4 เดือนก็เก็บเกี่ยว หนูไม่มีอะไรเล่น <laughs> เมื่อคืนเหงา เมื่อไหร่จะโตตุ๊กตา <laughs> ซี้เนาะ แบบตอนกลางคืนแบบย่างมาแล้วก็ เฮาเฮ็ดจั่งซี้อะทุกคน แบบ แล้วแบบคนแล่นซี้นะ จักไผสิแล่นก่อนไผแหละ <laughs> โอ้ ยุงมันหลายอีหลี อะอีอา อะอีอา แถวนี้เพิ่นเกี่ยวละเห็นบ่ หนูลืมถามป้าเพิ่นเนาะว่าอยู่ฝั่งด้านหลังทางพุ้นน่ะ เพิ่นกะเซาคือกันแม่นบ่ แต่ถ้าเรามีที่ดินเยอะๆ แล้วเราให้คนเช่า มันก็ดีเหมือนกันนะคะ ไป กลับละ เป็นไงคะทุกคน สนุกไหมคะ หนูสนุกมาก เพราะว่าหนูชอบดูอะไรแบบนี้ จริงๆ หนูชอบแบบดูแบบนี้มาก คือทุกครั้งที่หนูได้เห็นรถเกี่ยวข้าวอะ หนูรู้สึกตื่นเต้น คือตื่นเต้นในที่นี้คือแบบตื่นเต้นแบบ อุ๊ย อยากจะได้เห็นแล้ว แบบมันรู้สึกแบบ มันรู้สึกว่า <sighs> แบบมันดีอะ แบบมันดีมากเลยที่หนูแบบได้มาเห็นแบบนี้ เพราะว่ามันเป็นการเรียนรู้ที่แบบหนูชอบอะ คือเรียนรู้แบบเห็นการปลูกข้าวของคนที่นี่นะ คือหนูตั้งแต่หนูมาไทยอะ หนูสังเกตได้เลยว่า หนูจะให้ความสนใจเกี่ยวกับพวกต้นข้าวอะไรมากกว่าค่ะ เพราะว่าหนูเห็นพวกต้นข้าวอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นแบบอีกแบบ คือมันก็จะมีความแตกต่างจากบ้านเรา เพราะว่ายังไงคะ เพราะว่าคือที่เนี่ยเขาก็จะเน้นการแบบทำใช้แบบพวกแบบรถที่แบบทันสมัย พวกเครื่องจักรพวกอะไรเนี้ยมากกว่า ใช่ค่ะ แล้วแบบเพื่อที่จะลดเบาภาระในเรื่องของร่างกายเราที่เราจะต้องแบบไปทำเอง แต่ถ้าเป็นบ้านหนูอะ ส่วนมากจะรถพวกนี้มันยังเข้าไม่ถึงไง มันจะต้องแบบคนใช้แบบแรงงานคน แรงงานตัวเราอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แรงงานตัวเราในการที่ไปทำไร่ทำนาทำสวนพวกนี้มากกว่า แต่ที่ไทยมันเห็นมันก็ อุ๊ย มันสื่อถึงแบบว่า มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งในการทำไร่ทำนา แล้วอยากจะบอกว่ามันดีมาก เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบ คือมันดี มันสะดวกสบายอะ แล้วเวลาเราเก็บเกี่ยวข้าวนะ คือถ้าเป็นบ้านน้องตุ๊กใช่ไหมคะ เวลาเกี่ยวข้าวอะ คือนี่เลยจะต้องแบบไถนา ไถ ตกกล้าก่อน ส่วนหลายเพิ่นสิเฮ็ดนาดำเนาะ บ่ได้เฮ็ดนาหว่าน แต่นี่เพิ่นจะใช้แบบโดรนหว่าน โดรน บินโดรนหว่านข้าวแบบเลย อันนี้ดีแฮง เพราะน้องเตียงเห็นมาแล้ว ที่นี่เขาใช้โดรน ใช้รถเกี่ยวข้าว ใช้รถ แต่ที่บ้านหนูอะ ก็จะเริ่มแรกเลยก็ต้องตกกล้า แล้วก็ตกกล้าเพื่อที่จะเอากล้าไปดำนา ตกกล้าแล้วจากนั้นกะ ตกกล้าแล้วอะไรอีก ไถนา เตรียมเฮ็ดนา รอฝน มีน้ำ มีน้ำแล้วก็คาดนา ไถนา แล้วก็ลกกล้า ลกกล้า แล้วก็เอากล้าไปปลูก ไปปลูกแบบดำนานะ เขาเอิ้น นั่นแหละ ปลูกแบบดำนา แล้วจากนั้นก็เป็นประมาณว่า งงกับภาษาตัวเอง จักสิเว้าไทยหรือจักสิเว้าลาว จากนั้นกะดำนา แล้วกะเก็บเกี่ยวข้าว แล้วกะเอาข้าวไปปั้น แล้วกะใส่กระสอบ คือแบบมันหลายขั้นตอนแฮง ขอบอก ถ้าแบบเฮาสิเฮ็ดจั่งซั้นนะ แต่ถ้าแบบอยู่ไทยแม่นบ่ ไถนาปุ๊บ มีน้ำเข้า ใช้โดรนหว่านข้าว หรือแบบคนหว่านเอง แล้วกะ คุณลุง หนูจำคุณลุงได้ คุณลุงที่หนูเคยไปถ่ายคลิปตอนที่คุณลุงย่างปลาที่สวน ที่ข้างๆ มอ ที่เกษตรนั่น นั่นแหละ ที่บ้านหนู ที่ไทยก็จะง่ายกว่า ใช้รถเกี่ยวข้าวแบบเกี่ยวแบบทีเดียวเลย ออกจากเม็ดเลยเธอ เกี่ยวออกจากเม็ดเลยค่ะ ดีมาก เมื่อกี้ยุงบินตำตาหนูไหม โอ้ ยุงอันนี้เนาะ จะเมาเหล้าบ่จัก ยุงบางทีก็แปลกเนาะ บินมาตำตาเฮาเนาะ สงสัยยุงเมาเหล้าแหละ ผิดกับเมียแล้วไปกินเหล้า บินบ่เบิ่งหยังมาตำตาคนอีก เพิ่นว่าเกี่ยวเบิดคืน เห็นบ่ เพิ่นเขียนบ่ไฟอยู่หั่นน่ะ เพิ่นบอกว่าเกี่ยวเบิดคืนหั่นน่ะ แบบจะต้อง เพิ่นว่าจั่งใดก็ มีไฟอีก คักเนาะ เสียดายถ้าแบบมันบ่ติดว่ายุงหลาย หรือแบบมีหมู่มานำนี่ สิยืนถ้าเบิ่งแบบตอนเพิ่นเกี่ยวตอนกลางคืนเด้ เพราะยังบ่เคยเห็นเพิ่นเกี่ยวตอนกลางคืนจักเทื่อว่าเพิ่นเกี่ยวจั่งใด บ่เคยเห็นเนาะ เคยเห็นแต่ตอนกลางวัน แต่กะโดนๆ ได้เห็นเทื่อรถเกี่ยวข้าว แต่เพิ่นบอกว่าอาทิตย์หน้า ช่วงประมาณเสาร์อาทิตย์ โอเตียงสิถ้าจอบเบิ่งมื้อเพิ่นเกี่ยว โอเตียงสิมาถ้าเบิ่ง อยากเห็นอีหลีกว่าทุกคน แบบเฮาอยากเห็นแบบได้ใกล้ชิดอีหยังซี้นะ มันรู้สึกว่ามันดี มันดีขนาด อาอีอา อาอีอา อาอา ไปค่ะ พาเพิ่นย่างมา พาก็จะ อีนี่ผีบ้าแท้ๆ อยู่ๆ ก็ย่างเว้าผู้เดียว โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเตียงก็ขอตัวเดินขึ้นห้องแล้วนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สนุกมากๆ นะคะ ในการที่ได้มาดูการเกี่ยวข้าว เก็บเกี่ยวข้าวของประเทศไทยนะคะ ป้าเพิ่นน่าฮักแฮงนะคะ ป้าเพิ่นนึกว่าเตียงเป็นคนเหนือ บอกว่าสวยๆ อย่างงี้ สวยสวยเหมือนคนไทยอย่างเงี้ย โอ้ ว่าซั่น คนไทยน่ารักค่ะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเตียงขอตัวไปก่อนนะคะ สบายดี สวัสดีค่ะ คือเห็น อันนี้หนูไม่ได้ว่านะคะ แต่อันนี้หนูแค่ถามทุกคน คือส่วนมากคนทางภาคเหนือของไทย สาวทางภาคเหนือจะเป็นคนผิวขาวใช่ไหมคะ แล้วเวลาหนูอะเป็นคนก็ผิวขาวอยู่แหละ แต่ก็ธรรมดา แต่ขาวๆ เหลืองๆ เขาบอกว่าผิวอะเหมือนคนเหนือมาก แล้วแบบผิวขาวเหมือนคนเหนือ ใช่ เขาบอกอย่างเงี้ย แล้วก็คำพูดก็ เวลาพูดภาษาลาวยิ่งเหมือนคนเหนือ แต่ถ้าพูดภาษาไทยก็แบบชัดมากเงี้ยค่ะ หนูก็รู้สึกว่า เอ้ย ในการพัฒนาของเรื่องของภาษาก็ถือว่าดีขึ้นมากๆ เลยนะคะเนี่ย อย่างเงี้ย ก็ถือว่า เอ้ย ภูมิใจตัวเองอยู่ว่า เรื่องภาษาถือว่าพัฒนาไปขึ้นเยอะมากค่ะ นี่เพิ่งตื่นนอนแล้วก็เดินลงมาเลยนะคะเนี่ย ตื่นนอนแล้วก็ถ่ายคลิปจับกล้องลงมาเลย แบบอีโหน่อีเหน่ไม่รู้ไม่เล่อะไรเลย <coughs> โอ้ น้ำไม่ได้กิน เหนื่อย พูดตั้งแต่ลงมาจนถึงตอนนี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวเต้ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Good night Good night Good night.
คลิปนี้เป็นคลิปที่เฮ็ดให้คิดฮอดบ้านขนาด แล้วก็ยังได้พบ แล้วก็ยังได้โอ้ลมกับเจ้าของนานำอีก ฝากอ้ายๆ เอื้อย FC กดไลค์ กดติดตามให้แหน่เด้อเจ้า สบายดี